ดีจ้า Make outdy ครับวันนี้พาทุกคนนะครับมาทานอาหารร้านหนึ่งนะครับซึ่งน้อยคนนักที่จะรู้นะครับในอุบล
แต่ก็มีคนรู้อะ
นั่นก็คือร้านลาบกลางป่าอาหารที่ชื่อที่นี่ก็จะเป็นว่าด้วยเรื่องลาบเรื่องเนื้อเรื่องวัวอะไรอย่างนี้นะพิกัดใครที่มาทางทุ่งบูรพานะครับสนามกีฬาทุ่งบูรพานะครับก็มาตามป้ายได้เลยหาไม่ยากนะเดี๋ยวนี้ GPS มีแล้วก็มาตาม GPS นะจ๊ะส่วนจะเป็นยังไงไปดูจ้ะ ทะแดนี่คืออาหารที่เรานะครับ
เดี๋ยวบอก
สั่งมา
บ่ต้องคุณหรอก
ได้คือ อันนี้ก็จะเป็น ย่างเนื้อย่างเสือนะครับตัวนี้ก็จะเป็นย่างก้อย อันนี้จะเป็นปากน้ำ ทอด อันนี้ลาบดิบครับแล้วก็เมนูสำคัญที่นี่
อาหารสิงโตครับ
อาหารสิงโตจุเนื้อนะครับอันนี้ก็อ่อมนะจ๊ะ เป็นยังไงไปกินกันจ้ะ ประเดิมคำมาตรฐานคำแรกครับด้วยอาหารเสือนี่คือจุเนื้อนะครับ
นี่ของพี่เมฆ
เอามา
เอาเหรอ
นี่ครับเราต้องกินเนื้อจริง
จิ้มเลย
กินตับก่อนต้องเพิ่มตับก่อน
ๆเพิ่มตับก่อนใช่ไหมเอาตับก่อนนะครับ
เออเพิ่มตับก่อนเพิ่มธาตุเหล็กก่อน
ขออนุญาตใช้มือแล้วกันนะครับล้างมือแล้ว มาถือใจนะ จุจะจุ
เดี๋ยวมันจะ
อร่อยครับ หวานครับหวาน รสชาติหวานรับประทานง่าย ต่อไปเราก็จะกินเสือนะจ๊ะ มาถึงนี่ก็ต้องกินเสือ น้ำจิ้มที่นี่จะเป็นขมๆนิดๆนะครับสำหรับคนกินขม คนไม่กินขมก็มาลองหัดกินดู ได้ทุกเรื่องอร่อย
กินผมไม่มี
ถามเลยนะ
อยากได้หลอดเดียวดูซื้อป่ะ ซื้อเขาแล้วทำถือมาแล้วสะดุดล้ม
แหกเหรอ
แค่นั้นแหละได้เลย
อร่อย พระดูคนกินต่อไปนะจ๊ะ
อยู่หมดแค่ โทรให้ มาผมเนี่ยมันบ่ไหวแล้ว
อร่อยปะ สวัสดีเจ้าดาครับ
ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งเห็นหมวดแพทย์ปีนี้แหละ
20 minutes later.
ผ่านไป20 นาทีครับ นี่
เครื่องเล่นเกม
<laughs> ทั้งเล่นเกมทั้งกินไปด้วยนะครับก็นะ
นี่ครับนี่ไม่เชื่อดูนี่
นี่เล่นไปด้วยกินไปด้วยหมดเลย น่าเจ้าของร้านพอดีเดินมาชนครับมันเลยหกนะครับ
เบิร์ดแล้ว
ใครที่ชอบนะครับสายเนื้อนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับมาที่นี่นะครับร้าน ลาบกลางป่า นะจ๊ะหรือไล่ล่าชื่อเดิมนั่นเองนะจ๊ะ เอาละครับวันนี้ก็อิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Make outdy ด้วยนะครับ ครั้งหน้านะครับ EP หน้าจะพาไปร้านไหนก็รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า
วันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ไปแล้วจ้ะ